สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีนะครับวันนี้เรามาคุยในเรื่องเกี่ยวกับหลักสูตรนักบริหารการงบประมาณระดับสูงนะครับนงส.ซึ่งจะเป็นหลักสูตรที่คุยในเรื่องกระบวนการงบประมาณ ที่มี 5 กระบวนการก็คือการวางแผนจัดการอนุมัติบริหารและการติดตามประเมินผลนะครับแล้วก็เป็นหลักสูตรที่ให้นักบริหารทุกคนได้เข้าใจในระเบียบงบประมาณในแต่ละปีนะครับวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรด้านการงบประมาณสำนักงบประมาณนะครับท่านอาจารย์พลินีเตชะมวลไววิทย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ท่านอาจารย์ครับ ขออนุญาตในเรื่องหลักสูตรเนี่ยของนักบริหารการงบประมาณระดับสูงอันนี้ก็คือทราบว่าเป็นเกี่ยวกับงบประมาณและเป็นงบประมาณของแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อยากจะถามท่านอาจารย์นิดนึงว่าที่มาที่ไปเนี่ยของหลักสูตร ของ หลักสูตรนักบริหารการงบประมาณระดับสูงเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอเรียนเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะเรื่องเกี่ยวกับพรบวิธีการงบประมาณนะคะพรบวิธีการงบประมาณพ.ศ.
ครับ ครับ
2561 เนี่ยก็เป็นกฎหมายสำคัญกฎหมายหนึ่งนะคะในแง่ที่ว่า
ครับ
เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล
ครับ
และผู้ที่มีการหน้าที่ขับเคลื่อนนโยบายเนี่ยส่วนหนึ่งก็ได้แก่หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ หน่วยงานภาครัฐทั้งหลายนะคะ สำนักงบประมาณเนี่ยมีหน้าที่เป็นผู้จัดสรรงบประมาณให้กับหน่วยงานภาครัฐเหล่านี้นะคะ
ครับ
ในการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยจะมีกระบวนการงบประมาณ5ขั้นที่ท่านดร.ได้พูดไปแล้วก็คือ
ครับ
กระบวนการขั้นวางแผนจัดทำการอนุมัติการบริหารแล้วก็การติดตามและประเมินผล
ครับ ครับ
ทีนี้มันเกี่ยวกับท่านผู้บริหารส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐต่างๆรวมถึงภาคเอกชนยังไงนะคะ
อืม ครับ
ก็คือในกระบวนการวางแผนและจัดทำงบประมาณเนี่ย เป็นกระบวนการที่นำแผนแล้วก็นโยบายต่างๆ ทั้งแผนยุทธศาสตร์มาจัดทำเป็นยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งเป็นกรอบในการจัดสรรงบประมาณไปพัฒนาประเทศนะคะ
ครับ
ทีนี้ท่านผู้บริหารที่มาเรียน นักบริหารการงบประมาณระดับสูงหรือท่านผู้บริหารส่วนราชการหรือภาครัฐหรือภาคเอกชนทั้งหลายเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเข้าใจถึงหลักการแล้วก็กรอบแนวคิดรวมถึงประเด็นสำคัญของยุทธศาสตร์ต่างๆ
อืม อืม
เพื่อที่จะได้นำมาวางแผนการจัดการงบประมาณเราวางแผนงานโครงการของหน่วยงานให้สอดคล้องกันนะคะ
ให้ถูกต้องตามระเบียบ
ให้สามารถขอรับการจัดสรรงบประมาณได้ค่ะตามแผนกรอบที่เราวางไว้นะคะเป็นกรอบยุทธศาสตร์ชาตินะคะ
อ๋อครับ ครับ อืม
และที่เรา ทอนลงมาเป็นกรอบยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะ
อ๋อครับผม
ทีนี้กระบวนการในการอนุมัติเนี่ยนะคะก็มีส่วนสำคัญกับท่านผู้บริหารส่วนราชการแล้วก็ภาครัฐก็คือท่านผู้บริหารที่เป็นผู้บริหารของหน่วยงานที่รับงบประมาณเนี่ยก็จำเป็นจะต้องไปชี้แจงกับ
ครับ
คณะกรรมาธิการวิสามัญแล้วก็คณะอนุกรรมาธิการนะคะถึงความสอดคล้องกับแผนที่ได้วางไว้นะคะแล้วก็ความเป็นมาเป็นไป
คณะกรรมการ ครับผม
รายละเอียดของ รายการงบประมาณรายจ่ายต่างๆรวมถึง
ครับ
ที่มาที่ไปอื่นๆเช่นการมีส่วนร่วมของประชาชนความซ้ำซ้อนความคุ้มค่าความโปร่งใส
อืม ครับ
นะคะการส่งต่อภารกิจประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นผลสัมฤทธิ์ต่างๆ
ครับผม
ประโยชน์ขึ้นทั้งในระดับพื้นที่แล้วก็ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนนะคะ
อืม
สำหรับการบริหารงบประมาณก็หมายถึงการนำเงินงบประมาณที่ได้รับเนี่ยไปใช้จ่ายตามแผนการปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ว่าจะเป็นงบประมาณของหน่วยรับงบประมาณแต่ละหน่วยเองหรือว่างบประมาณรายจ่ายบูรณาการซึ่งมันเป็นแผนงานบูรณาการที่เป็นนโยบายเป็น
ครับ
agenda ของรัฐบาลในแต่ละปี
ครับ
นะคะซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมี14แผน
ครับ
ซึ่งจะมีกระทรวงต่างๆเนี่ยร่วมกันทำงานตั้ง้แต่2กระทรวงขึ้นไปแล้วก็มีการส่งต่อภารกิจซึ่งกันและกันนะคะ
โอ อืมเหมือนกับเป็นการทำงานนโยบายของท่านรัฐมนตรีท่านนายกก็คือช่วยกันเป็นแล้วก็เป็นบูรณาการร่วมกัน
ช่วยกันขับเคลื่อน ใช่ค่ะช่วยกันขับเคลื่อนในแผนงาน
แล้วก็อันไหนงบที่ท่านอาจารย์บอกอันไหนซ้ำซ้อนก็จะได้
หนึ่ง ใช่ค่ะ
เอามาทำอื่นที่ยังขาดอยู่จะได้ต่อยอดกันได้ครับผม
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับผม
ทีนี้ในการนำเงินไปใช้จ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผนของหน่วยงานหน่วยงานเดียวหรือเป็นแผนบูรณาการที่ทำร่วมกันหลายกระทรวงเนี่ยก็จะต้องดำเนินการโดยอยู่ภายใต้ระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณพ.ศ.
อ๋อครับผม
2562
ครับผม
ซึ่งภายใต้ระเบียบเนี่ยจะมีส่วนที่มอบหมายให้มอบอำนาจให้ส่วนราชการเนี่ยไปบริหารเงินเอง
ครับ
แล้วก็มีส่วนที่จะต้องขอทำความตกลงกับสำนักงบประมาณก่อนถึงจะใช้จ่ายได้นะคะ
อืม ครับ
ซึ่งนอกจากระเบียบบริหารงบประมาณ62แล้วเนี่ยเราก็ยังมีระเบียบอื่นๆอีกซึ่งเป็นระเบียบในปี62เหมือนกันเช่นระเบียบว่าด้วยการโอนงบประมาณ รายจ่ายบูรณาการและงบประมาณรายจ่ายบุคลากรระหว่างหน่วยรับงบประมาณพ.ศ. 2562 ซึ่งระเบียบนี้จะบอกว่า
ครับ
ถ้ามีงบ2งบนี้นะคะจะโอนไปให้หน่วยงานอื่นจะทำได้ต่อเมื่อมีการใช้จ่ายไม่เป็นไปตามแผน
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดเราจำเป็นจะต้องโอนเนี่ยจะมีขั้นตอนยังไงใครจะเป็นคนอนุมัติ
อืม
นะคะแล้วก็ต้องใช้รายละเอียดอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
โอ้ก็เหมือนเป็นการทำงานร่วมกันสามารถโอนงบประมาณได้แต่ลักษณะรูปแบบโอนงบประมาณก็ต้องมีข้อตกลงมีระเบียบ
มีระเบียบมีข้อใช่ค่ะมีใช่ค่ะ
การรองรับ ท่านอาจารย์ฮะและอีกอันหนึ่งเนี่ยที่มีคุยก็คือระเบียบการก่อหนี้ผูกพันข้ามปียังไงฮะ
ค่ะระเบียบการก่อนหนี้ผูกพันงบประมาณประจำปี ข้ามปีงบประมาณพ.ศ. 2562 เนี่ยนะคะจะบอกว่าถ้าหน่วยรับงบประมาณเนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงรายการรายละเอียด
ครับ
วงเงินหรือระยะเวลาที่ ของรายการที่ครม.มีมติอนุมัติไว้แล้วเนี่ยนะคะจะต้องทำยังไงสำนักงบประมาณจะมีขั้นตอนมีวิธีการที่จะต้องให้หน่วยงานต่างๆดำเนินการยังไงบ้างนะคะ
อืม อืมครับ
ก็แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการติดตามและประเมินผลเรื่องการติดตามและประเมินผลเนี่ยในพรบวิธีการงบประมาณ61เนี่ยนะคะ
ครับ อันนี้ก็คือมีย่อยอีกมาในเรื่องการติดตาม
เรื่องการติดตามประเมินผลเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการงบประมาณทั้งหมดที่เกิดขึ้นในแต่ละปี
โอ้ ครับเป็น 1ใน5 กระบวนการ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เรื่องการติดตามและประเมินผลเนี่ยนะคะก็จะพรบวิธีการงบประมาณเนี่ยเรากำหนดให้สำนักงบประมาณเนี่ย จัดทำระบบการติดตามและประเมินผลนะคะว่า
ครับอืม
ส่วนราชการหรือหน่วยงานที่รับงบประมาณไปแล้วเนี่ยมีการทำงานใช้เงินไปยังไงบ้างนะคะ
ครับ
ไปตามแผนหรือเปล่าแล้วก็มีความ
ครับ
มีประโยชน์ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะคะมีทั้งก่อนที่จะรับเงินงบประมาณไประหว่างการใช้จ่ายแล้วก็ภายหลังที่มีการใช้จ่ายงบประมาณเสร็จสิ้นแล้วนะคะค่ะ
ครับ โอ้ครับผม
แล้วกระบวนการงบประมาณที่เกิดขึ้นเนี่ยในแต่ละปีอาจจะยังมี มาตรการต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างปีงบประมาณซึ่งไม่ใช่เป็นกระบวนการประจำปีที่เกิดขึ้นทุกปีเช่นพรบโอนงบประมาณบางปีก็มีบางปีก็ไม่มีนะคะหรือว่ามาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ
ก็จะเป็นมาตรการที่เกิดขึ้นระหว่างปีงบประมาณค่ะ
โอ้อัน
ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่ท่านผู้บริหารเนี่ยจำเป็นจะต้องทราบไว้นะคะใช่ค่ะ
ต้องเข้าใจต้องทราบ จะได้วางแผนในเรื่องการจัดสรรการวางแผนในเรื่องงบประมาณได้ถูก
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ยังมีการมีส่วนร่วมของประชาชนอีกนะคะในการขอรับการจัดสรรงบประมาณเนี่ยซึ่งอีกหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นภาคบังคับว่าสำนักงบประมาณเนี่ยก็จะขอให้
อืม
หน่วยรับงบประมาณที่จะขอรับการจัดสรรงบประมาณเนี่ยแสดงหลักฐานมาว่ามีการกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ก่อนที่จะมีคำของงบประมาณมาหรือเปล่านะคะ
เน้นในเรื่องก็คือเหมือนกับให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้ช่วยเหมือนกับเป็นนะฮะ พอประชาชนมีส่วนร่วมประชาชนก็จะได้สบายใจว่าภาครัฐเนี่ยที่ได้งบประมาณมาเนี่ย
เป็นงบประมาณที่เกิดจากความต้องการของประชาชน
มา แล้วตอบสนองให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลได้ถูกต้องอ๋อครับผม
ตอบสนองใช่ค่ะใช่ค่ะทีนี้ความเป็นมาของหลักสูตรเนี่ยนะคะ
ครับ อ๋อนั่นก็คือภาพรวมในเรื่องที่เลยมาว่าก็เลยรวบรวมทางสำนักงบก็เลยมีเห็นความคุณเห็นประโยชน์ก็เลย
คือพรบ ใช่ค่ะเป็นภาพรวมของ ใช่ค่ะ
เห็นทราบว่าก็คือมีเซต งบประมาณเพื่อทำหลักสูตรที่ปี 2558
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหลักสูตรของเราเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี 2558 เนี่ยท่านผู้อำนวยการขณะนั้นก็คือท่านผอ.สมศักดิ์โชติรัตนสิริเนี่ยนะคะก็มีดำริให้มีหลักสูตรนักบริหารการงบประมาณระดับสูงขึ้นนะคะและท่านผอ.ท่านปัจจุบันเนี่ยท่านผอ.เดชาภิวัฒน์นะคะก็เป็นที่ปรึกษาหลักสูตรก็คือมีส่วนร่วมตั้งการก่อตั้งหลักสูตรตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ
อ๋อครับผม ครับ อืมครับ
พอมีนโยบายการจัดตั้งหลักสูตรขึ้นมาเนี่ยก็ได้มอบให้ ก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการกำกับหลักสูตรขึ้นมานะคะเพื่อ วางโครงร่างของหลักสูตรแล้วก็วางแผนการดำเนินงานทั้งหมดของหลักสูตรนะคะ
ครับ
ซึ่งเราใช้แบบแผนของ นักบริหารระดับสูงของสำนักงานกพ.เป็นแนวทาง
อ๋อเป็นแนวทาง
ใช่ค่ะเป็นแนวทางก็คือเป็นหลักสูตรที่มีมาตรฐานนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรเนี่ยเป็นเลขาฝ่ายเลขาของคณะกรรมการกำกับหลักสูตรนะคะแล้วก็ส่วนในการดำเนินการด้านการอำนวยการแล้วก็การประสานงานทั้งหมดเนี่ยก็มีบุคลากรของสถาบันพัฒนาบุคลากรเป็นผู้ดำเนินการนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ทราบว่าในที่เปิดมาเนี่ยตั้งแต่รุ่นหนึ่งก็มีรับจำนวนคนพอสมควรเลย
ใช่ค่ะในรุ่นที่1เลยนะคะเมื่อปี58เนี่ยเรารับจำนวน80ท่านนะคะแต่มีผู้จบหลักสูตรไปทั้งหมดก็ประมาณ84ท่านทีเนี้ยเมื่อเราประเมินผลหลักสูตรออกมาแล้วเนี่ยก็ได้รับผลตอบรับดีเกินความคาดหมายทีนี้ปีต่อมาก็คือปี59เนี่ยก็เลยมีการ
โอ้ครับผม ครับ
เพิ่ม จำนวนรุ่นขึ้นมานะคะในปี59เป็น2รุ่นรุ่นละ90ท่านก็คือเป็นนงสรุ่นที่2แล้วก็นงสรุ่นที่3นะคะ
ครับ ครับ ครับโอ้
ค่ะ
พอมีคนตอบรับมาเหมือนกับคนมารอที่จะรอเรียนเพราะว่ามันเป็นเรื่องสิ่งที่ดีทำให้ผู้บริหารเนี่ยในภาครัฐกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยหรือเอกชนก็ตามเนี่ย
เป็นสิ่งที่
ได้มาเห็นในเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการการทำงบประมาณยังไงให้มันถูกต้องถูกวิธีและให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล
ใช่ค่ะ
โอ้
ทีเนี้ยแต่ด้วยความที่ระยะเวลาการดำเนินการทั้งหมดของเราตั้งแต่เริ่มเตรียมการเลยไปจนถึงขั้นตอนในการประเมินผลหลักสูตรทั้งหมดเนี่ย มีเวลาใช้เวลาประมาณ 6-7 เดือนเลยทีนี้คณะกรรมการกำกับหลักสูตรก็เลย
ครับอืม
พิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่าเพื่อให้หลักสูตรมีประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดเนี่ยเราก็ปรับลงมาเหลือ1รุ่นต่อปีตามเดิมตอนนี้เราก็เลยมี
อ๋อ
ปีที่ มีปีละ1รุ่นนะคะก็รุ่นละ100ท่านค่ะปัจจุบันนี้ก็อบรมทุกวันเสาร์นะคะตั้งแต่
ครับผม
9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ
ครับผม อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยพอเรามันมี เราเห็นความสำคัญมีที่มาที่ไปเนี่ยที่ว่าโอ้โฮมันดูแล้วได้ประโยชน์จริงๆที่
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นเกี่ยวข้องกับการใช้เนี่ยงบประมาณของแผ่นดินแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะได้รู้ในเรื่องวิธีการจัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้ทราบว่าของสำนักงบเนี่ยได้ตั้งวัตถุประสงค์ ในการอบรมเนี่ยทราบว่าตั้งเป็น3หัวข้อใหญ่ๆ
ใช่ค่ะวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนะคะ
นะครับ
ก็ประกอบด้วย วัตถุประสงค์สำคัญเลยข้อแรกก็คือเพื่อให้ท่านผู้บริหารของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
รวมถึงท่านผู้บริหารภาคเอกชนด้วยนะคะตระหนักถึง การใช้จ่ายงบประมาณ เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้จ่ายงบประมาณให้มีความคุ้มค่า
ครับ
นะคะ ส่วนวัตถุประสงค์ข้อที่2เนี่ยก็คือเพื่อพัฒนาความรู้ทักษะแล้วก็สมรรถนะในการบริหารจัดการงบประมาณรายจ่ายของท่านผู้บริหาร
ครับผม ครับ
นะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่3ก็คือการแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ครับ
ความรู้ความคิดเห็นระหว่างท่านผู้บริหารด้วยกันเอง แล้วก็ข้อเสนอแนะเพื่อ
อืม
ที่นำมาปรับปรุงพัฒนากระบวนการงบประมาณของประเทศนะคะ ตลอดจน
อืม
องค์ความรู้ด้านการงบประมาณ แล้วก็กระบวนการดำเนินงานของสำนักงบประมาณ
ครับ
ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ข้อนี้เนี่ย ทราบว่าก็คือส่วนราชการเนี่ยในแต่ละที่เนี่ยบางทีเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการบริหารงบประมาณที่ขึ้นอยู่กับในแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันอาจจะคล้ายๆกันเจอปัญหาบางที่ก็เจอปัญหาเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อาจพอมาเจอมีโอกาสมาเจอกันก็มาแชร์มาแลกประสบการณ์วิธีการ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์ใช่ค่ะ
พอเจอปัญหาแบบนี้ในแต่ละคนแก้ไขปัญหา ให้ประสบความสำเร็จตรงตามเป้าหมายก็ไม่เหมือนกันจะได้รู้ว่าวิธีไหนเนี่ยจะดีที่สุด
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับท่านผู้บริหารของสำนักงบประมาณ ซึ่งเป็นผู้บรรยายเป็นวิทยากรด้วยนะคะ
ครับผม
และนอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ยประโยชน์ต่อท่านผู้บริหารเองเนี่ยนะคะก็ยังมี ก็คือท่านผู้บริหารเนี่ยที่เข้ารับการอบรมก็จะสามารถนำความรู้ทั้งหมดเนี่ยนะคะไปใช้ปฏิบัติงานจริงในหน่วยงาน
อืม
แล้วสำนักงบประมาณเองเนี่ย เราก็อยากให้ท่านผู้บริหารได้นำไปใช้ความรู้ไปใช้จริงๆเราก็พยายามติดตามผลสัมฤทธิ์ในเรื่องนี้นะคะจากท่านผู้บริหารรุ่นก่อนๆด้วยนะคะ
โอ้ครับ
ค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับสังคมและประเทศชาตินะคะ
อืมครับผม
ถ้าท่านผู้บริหารได้นำความรู้ความเข้าใจและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนี่ยไปใช้ประโยชน์จริงแล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้แผนงานโครงการที่ขออนุมัติหรือขอรับการจัดสรรงบประมาณเข้ามาเนี่ยสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาประเทศนะคะก็ทำให้การ
ครับ ครับ
พัฒนาประเทศเป็นไปอย่างตรงเป้าหมายประชาชนผู้ที่ได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงก็คือประชาชนเพราะว่า
อืม โอ้ก็
มีการวางแผนการดำเนินงานโดยคำนึงถึงประชาชนตั้งแต่เริ่มแรกอยู่แล้วอะค่ะ
เพราะว่านโยบายเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็คือเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการดึงภาคประชาชนมีส่วนร่วมด้วย พอประชาชนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ได้เห็นภาพได้ติดตามเนี่ย เราก็จะได้เห็นว่ากระบวนการเนี่ยมันเกิดประโยชน์ยังไงเขาเวลาการทำงานเนี่ยก็เหมือนกับการให้ร่วมมือการทำงานร่วมกันให้เกิดประสิทธิภาพได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนื้อหาการเรียนล่ะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ เนื้อหาการเรียนเนี่ยเรามีภาคบรรยายทั้งหมดเนี่ยนะคะจำนวน 21 วิชานะคะซึ่งบรรยายแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยท่านผู้บริหารของสำนักงบประมาณเองก็คือ
โอ้ ครับผม
ท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณท่านรองผู้อำนวยการท่านที่ปรึกษาเนี่ยก็บรรยายด้วยตนเองนะคะแล้วก็ยังมีท่าน
ครับ
วิทยากรจากที่เป็นผู้บริหารจากภาครัฐแล้วก็ ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆนะคะจากภาคเอกชน
ที่ชำนาญในเรื่องการบริหารในเรื่องงบประมาณนี้
ใช่ค่ะมาบรรยาย
โอ้แสดงว่า ผู้บริหารเนี่ยของสำนักงบนี่ก็ให้เห็นคุณค่าในหลักสูตรนี้ท่านก็มาบรรยายด้วยตัวเองถ่ายทอดประสบการณ์เอง
ใช่ค่ะ
ครับผม
เนื้อหาของหลักสูตรเนี่ยก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการงบประมาณทั้งหมดแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการงบประมาณเช่น
อืม ครับ
การบริหารการเงินภาครัฐการบริหารการคลังภาครัฐการบริหารเงินกู้และหนี้สาธารณะการ
อืม
บริ การร่วมทุนระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณมีเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะในภาครัฐแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ โอ้
การจัดบริหารจัดการงบประมาณตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อืม ครับผมทราบว่าเนี่ยพอนอกจากการบรรยายแล้วเนี่ยเรามีการที่ให้ในแต่ละกลุ่มเนี่ยมาทำกิจกรรม
ใช่ค่ะ
กิจกรรมนั้นเรียกว่าขอบแฟร์มันกิจกรรมนั้น
ค่ะ
มันยังไงให้มันเกิดประโยชน์ยังไงครับอาจารย์ครับ
กิจกรรมขอบแฟร์เนี่ยนะคะก็มีลักษณะคือเพิ่งเริ่มในรุ่น7เป็นครั้งแรกนะคะก็เป็นนิทรรศการเป็นการจัดนิทรรศการที่ทำให้
ครับ นะที่เมื่อกี้เดี๋ยวมีรูปโชว์ในเรื่องกิจกรรมฮะ
ใช่ค่ะที่เห็นมีท่านผู้บริหารทั้งหลายเนี่ยมาใส่หมวกอะไรกันนะคะแล้วก็จริงๆแล้วนี่เป็นการจัดนิทรรศการที่แสดงผลงานกลุ่มคือใน100ท่านเนี่ยเราจะแบ่งเป็นกลุ่มที่ศึกษาผลงานกลุ่มร่วมกันเนี่ยจำนวน6กลุ่มทั้ง6 กลุ่มนี้พอจัดนิทรรศการ
อาฮะ ครับ อืม
COP Fair หรือ Community of Practice Fair เนี่ยนะคะก็จะมีโอกาสมาเสนอผลงานกลุ่มให้เพื่อนๆร่วมรุ่นเนี่ยได้รับรู้เข้าใจถึง ความก้าวหน้าของงานที่ได้ทำไปนะคะโดยการนำเสนอเนี่ยก็จะต้องมีลักษณะที่ดึงดูดความสนใจเข้าใจง่ายแล้วก็มีวิธีการต่างๆในการนำเสนอที่ทำให้เข้าใจอะค่ะ
คือต้องเน้นคือไม่ใช่เรียนอย่างเดียวก็คือมาทำกิจกรรมแล้วก็นำเสนอแล้วต้องนำเสนอแล้วต้องให้เพื่อนๆสนใจด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยเกณฑ์การประเมินผลนะฮะของผู้ที่มาอบรมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทางหลักสูตรนี่วางแผนใน เกณฑ์การประเมินผลยังไงฮะ
ค่ะการประเมินหลักสูตรของเราเนี่ยนะคะก็จะมีเกณฑ์หลักๆ3เกณฑ์ก็คือเกณฑ์เวลา
ครับ
ก็คือท่านผู้บริหารที่มาเข้ารับการศึกษาอบรมเนี่ยก็จะต้องมีเวลาการเรียนเนี่ย
คือ
ไม่น้อยกว่าจำนวนชั่วโมงที่หลักสูตรกำหนด
โอ้โฮจับเวลาด้วย
นะคะ
<chuckles> ครับผม
<chuckles> ค่ะแล้วก็จะมี การมีส่วนร่วมในการเรียนและการทำกิจกรรมเชิงวิชาการทั้งหมดนะคะแล้วก็มีคะแนนรายงานกลุ่มแล้วก็คะแนนการนำเสนอผลงานกับที่ประชุม
อืม ครับ อ๋อนอกจากขอบแฟร์ก็มีรายงานกลุ่ม
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ต้องบอกว่าต้องมีแถลงงานวิชาการอีก
ขอบแฟร์ ใช่ค่ะขอบแฟร์เป็นการนำเสนอความก้าวหน้าของรายงานกลุ่มนั่นเองค่ะ
ความก้าวหน้าอ๋อเพียงแต่ออกแสดงออกมาเป็นนิทรรศการ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังต้องไปนำเสนอบนเวทีกับผู้ที่ประชุมใหญ่ทั้งหมดอีกนะคะใช่ค่ะ
ครับ อีกรอบหนึ่งโอ้ถือว่าเป็นหลักสูตรที่
ดูเหมือนมีงานมากใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วท่านผู้บริหารเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกันมากเลยนะคะแล้วก็มีผลงานออกมาเนี่ยดีมากเลยค่ะคือ
สนุก ใช่ครับแล้ว อืม
สามารถนำความรู้ความเข้าใจมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นกัน ก็ทำให้ผลงานออกมาเนี่ยเป็นที่น่าประทับใจมากเลยค่ะทุกกลุ่มทุกรุ่น
ครับผมอาจารย์ครับและรุ่น7เนี่ยหัวข้อที่ฉายออกมาเนี่ยในงานวิชาการมีหัวข้ออะไรบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะ ที่
ที่พระ
ในปี 63 รุ่น 7 นี้นะคะ หัวข้อก็เช่นมีการลดช่องว่างเพื่อขับเคลื่อนการร่วมทุนระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ
ครับ
การศึกษาความเป็นไปได้ในเชิงนโยบายในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน
ครับ
ในกระบวนการงบประมาณ แล้วก็การบริหารเงินนอกงบประมาณของสถาบันอุดมศึกษาเป็นต้น
อืม
นะคะ
ก็แล้วอยากจะถามอาจารย์ฮะรุ่น7เนี่ยแตกต่างกับรุ่นที่ผ่านมา6รุ่นยังไงครับ
โอ้แตกต่างค่ะ เท่าที่นึกออกเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 3-4 ประเด็นนะคะ
ครับ
ก็คือแตกต่างในเรื่องของเนื้อหาหลักสูตรนะคะ ที่เรามีการปรับปรุงวิชาบางวิชาตามผลการประเมิน ก็คือพูดง่ายๆ ถ้าท่านผู้บริหารเนี่ย มีข้อแนะนำข้อเสนอแนะเกี่ยวกับวิชาต่างๆยังไง ทางสำนักงบประมาณก็นำมาพิจารณานะคะ แล้วก็นำมาปรับปรุงให้
โอ้ที่แสดงว่าในแต่ละรุ่นก่อนถึงรุ่น7เนี่ยก็คือจะมีการประเมินแล้วก็ถามความคิดเห็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จากผู้ เข้าอบรมที่เป็นผู้บริหาร
ใช่ค่ะ แล้วเราก็มีการประเมินหลักสูตรทั้งหมด
อืม
การดำเนินงานของหลักสูตรทั้งหมดโดย คณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันการศึกษาชั้นนำเนี่ยนะคะซึ่งเป็นผู้ประเมินทั้งหมด
ครับผม
อย่างที่2ที่แตกต่างเนี่ยก็คือกระบวนการเรียนนะคะ ซึ่งเน้นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างผู้บริหารของสำนักงบประมาณซึ่งเป็นวิทยากรบรรยายนะคะ
ครับ
กับท่านผู้บริหารที่เข้ามารับการอบรมมากขึ้น ก็คือเราลดช่วงเวลาการบรรยายของท่านผู้บริหารของวิทยากรลงนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มเวลาในการตอบข้อซักถามแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างท่านผู้บริหารสำนักงบประมาณที่เป็นวิทยากรกับท่านผู้บริหารที่มาเข้าเรียนอบรมในหลักสูตรของเรา
อืม อืมก็คือเน้นในเรื่องเกี่ยวแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันโอ้ดีฮะ
50-50 ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ข้อที่3ที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของการสร้างประสบการณ์ในการเรียนรู้ค่ะ
อ๋อ
ก็คือที่อย่างที่เรียนให้ทราบก็มีการจัดนิทรรศการขอบแฟร์
นิทรรศการที่เรียกว่าขอบแฟร์ครับผม
ใช่นอกจากนั้นก็ยังมีการจัดทำอนุทินที่มาเล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของการ เป็นการบรรยายของชั่วโมงก่อนหน้าเนี่ยนะคะก็จะทำให้สามารถมาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้เป็นการสรุปนะคะ
ครับผม ครับอย่างที่ทราบเนี่ยอย่างรุ่น7ที่แตกต่างแน่นอนอยู่ในช่วงโควิดด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องหยุดเรียนไปหลายเดือนเหมือนกัน
รุ่น 7 นี่ใช่ค่ะ รุ่น 7เนี่ยเป็นรุ่นที่เรา ศึกษาท่านผู้บริหารเนี่ยจะต้องศึกษาในสถานการณ์โควิด
ครับ
ก็จะมีระยะเวลาการเรียนที่นานกว่ารุ่นอื่นๆนะคะซึ่งเราหยุดไปถึง4เดือนแต่พอกลับมาเรียนแล้วเนี่ยนะคะท่านผู้บริหารก็มาร่วมกิจกรรม ตามหลักครบตามหลักสูตรครบถ้วนกันทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ มีผลงานการนำเสนอแล้วก็การเรียนทุกอย่างครบถ้วน ถือเป็นรุ่นที่สำนักงบประมาณประทับใจมากนะคะ
ก็ถือว่าได้มีโอกาสได้เรียนยาวที่สุดนะครับท่านอาจารย์ครับในท้ายนี้อยากให้อาจารย์ช่วยกล่าวฝากทิ้งท้ายในสิ่งที่ดีๆนะครับของหลักสูตรนะครับนักบริหารการงบประมาณระดับสูงฮะกับท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็สำนักงบประมาณนะคะ ก็ได้จัดทำหลักสูตรนักบริหารการงบประมาณระดับสูงขึ้นเนี่ยเพื่อให้ท่านผู้บริหารของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐจนตลอดจนภาคเอกชนนะคะ
ครับ
ได้นำไปปรับใช้ในการบริหารจัดการงบประมาณของหน่วยงานของแต่ละท่านนะคะ
ครับ
สำหรับท่านผู้บริหารภาคเอกชนเนี่ยก็จะมีการเรียนรู้แล้วก็เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ
ครับ
ถ้าท่านผู้บริหารทางโดยเฉพาะท่านผู้บริหารภาคเอกชนเนี่ยเมื่อได้รับรู้เรื่องการงบประมาณ แล้วก็การวางแผนยุทธศาสตร์นโยบายของประเทศแล้วเนี่ยก็จะถือว่ากระบวนการงบประมาณมีการที่กระบวนการที่มีการส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศเนี่ยเกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
สำนักงบประมาณเนี่ยก็รับเอาข้อเสนอแนวคิดแล้วก็ประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
อืม
ซึ่งในหลักสูตรนี้ก็คือทางภาครัฐและภาคเอกชนนะคะนำเอาไปปรับปรุงกระบวนการงบประมาณของประเทศ แล้วก็ปรับปรุงกระบวนการดำเนินงานของสำนักงบประมาณเอง
อืม ครับ
ให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน สอดคล้องกับ ความ สถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ในหลักสูตรนักบริหารเนี่ยท่านผู้บริหาร นอกจากจะมาเป็นวิทยากรบรรยายแล้วนะคะ ก็ยังมาเป็นผู้ที่ให้ข้อเสนอแนะกับผลงานกลุ่ม
อืม
เราก็จะสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเชิงลึกจากท่านผู้บริหารสำนักงบประมาณได้นะคะค่ะ
ครับผม เห็นทราบว่าหลักสูตรเนี่ย จะเปิดในช่วงไหนฮะอาจารย์ครับขออนุญาตอาจารย์
ค่ะ ก็เรา ค่ะ
ฝากในเรื่องตรงนี้ได้เลยครับ
ค่ะ หลักสูตรนักบริหารการงบประมาณระดับสูงเนี่ยจะเปิดรับสมัครในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็จะเปิดเรียนเนี่ย ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับท่านผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดต่อในเว็บไซต์ของสำนักงบประมาณนะครับที่เว็บไซต์
ค่ะ
www.bb.go.th
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ ก่อนที่จะทิ้งท้ายตรงนี้ทราบว่าสำนักงบยังมีอีกหลักสูตรหนึ่ง
ใช่ค่ะ เราก็
หลักสูตรระดับกลางยังไงครับ
ค่ะใช่ เราให้ความสำคัญกับท่านผู้บริหารระดับกลางนะคะ เรายังมีหลักสูตรนักบริหารการงบประมาณระดับกลางหรือ
ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถดูละเอียดเนี่ยในเว็บไซต์อันนี้จะเปิดเมื่อไหร่ฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เราจะเปิดรับสมัครตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะคะ
อ๋อแต่ก็คือในปีหน้า
ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็คือติดตามในสำนัก ในหลักสูตรนักบริหารการงบประมาณระดับสูง
ใช่ค่ะ
นะครับรุ่นที่8นะครับที่จะเปิดในเดือนธันวานี้นะครับก็ท่านผู้ชมสามารถติดตามนะครับในเว็บไซต์ของสำนักงบประมาณนะครับวันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสำนัก
ใช่ค่ะรุ่นที่ 8 ค่ะ
พัฒนาบุคลากรด้านการงบประมาณสำนักงบประมาณสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับอาจารย์พลินีเตชะมวลไววิทย์ครับ ครับผมท่านผู้ชมครับผมดรเด่นชัยอัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ